วันสุดท้ายจตุรมิตรสามัคคีแล้ว ชิงชนะเลิศทั้งในสนามและนอกสนาม นี่คือประเพณีที่ทุกภาคส่วนของ สี่ โรงเรียนจะร่วมทำการแข่งขันกัน ฝั่งนักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามเพื่อการเป็นผู้ชนะเลิศในด้านฟุตบอล ฝั่งของนักเรียนร่วมกันขึ้นสแตนร่วมกันเป็นสตาฟเพื่อทำการเชียร์และแปลอักษรเพื่อสีสันและภาพจำของประเพณีฟุตบอล และฝั่งของศิษย์เก่าครูผู้ปกครอง ร่วมกันให้กำลังใจทั้งนักกีฬาที่ลงในสนามและน้องๆที่ขึ้นสแตนเชียร์ แต่สิ่งหนึ่งที่จตุรมิตรครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกๆ ครั้งนั่นก็คือศึกแห่งการกำจัดขยะ ที่ผ่านมาในจตุรมิตรครั้งนี้ พวกเราร่วมมือกันเพื่อกำจัดขยะไปสู่การเป็นมลพิษไปแล้วกว่า สองจุดหก ตัน เยอะมากนะ เพราะทั้ง สี่ โรงเรียนร่วมมือกันลดขยะ เก็บขยะ คัดแยกขยะเพื่อนำไปสู่กระบวนการที่ถูกต้อง โดยที่มีการมอบถ้วยรางวัลพิเศษจตุรมิตร Waste Warrior Award หรือว่าถ้วยนักรบกำจัดขยะ มอบให้กับทีมโรงเรียนที่บริหารจัดการขยะได้อย่างดีเยี่ยมด้วย ช่วยกันแชร์คลิปนี้กันออกไปนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการตั้งจุดแยกขยะตามชนิดต่างๆนะ รวมถึงน้องๆเองก็ช่วยกันเก็บสแตนเชียร์ แล้วก็มีการแยกขยะอย่างถูกระเบียบจริงๆ ขนาดบราเดอร์ยังร่วมกันแยกขยะเลย พวกเราจะรออะไรกันล่ะ <laughs> ดังนั้นพวกเราชาวจตุรมิตรครับ ร่วมกันสามัคคีเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ